โอเค
ยังยังไม่รับ
โอเคครับ แล้วก็เรื่องงัดร้านนะครับ เอ่อ Thongsuk เอ่อ ยึดร้านตรงลาดกระบังอะครับ เชฟเก่า
ร้านเดียว
ร้านเดียวที่เหลือผม
เชฟเก่าอ๋อ
ใช่ครับ
ขวามือนะ
ใช่ครับผม ที่เหลือตามสบายเลยครับ อิสระได้เลย
โอเคครับผม อันนี้คือถือว่าพวกผมรับทราบไว้แล้วนะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ติดอะไรตรงไหนไหมครับ
โอ้
โอ้ยเจ๊
อย่าแทงนะ อย่าแทงนะ อย่าแทงนะอย่าเพิ่งนะขอโทษครับโทษมันลั่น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 อยู่ใกล้กันโทษครับขอโทษครับ
แต่รถไอ้อ้วนแรงกว่ากูมันวิ่งสองเก้าสองแปดสองเก้ารถกูไม่ถึง
ถามจริง
เออ จูนเหรอวะมันต่างกันที่จูนเหรอวะ
อืม ไม่น่าใช่มั้ง
ก็เส้นหน้าธนาคารเหมือนปะ
ความอ่า
ความเบารถไง
อืมไม่ไม่ไม่บางครั้งรถมันเพิ่งซ่อมหรือเปล่า
ไอ้อ้วนถึงตลอดกูแล้วกูไม่เคยถึง
ใช่เหรอ
เส้นนั้นอะเออ
รถบางคันไม่เหมือนกันพี่
แล้วมันไปไหนนะ
อ้อมไปไหนหรือเปล่าไปเหินเล่นปะ
มันจะไปเหินเล่นทำไมวะ มันไปไหนกันอะ
ใครจะรู้อ่ะ
พี่แหลมสวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
มันไม่ไปลองกัน
ใช่เดี๋ยวกูลองก่อนแป๊บนึง
มันไปไหนมา
ชนรถรถชน
อ๋อรถชน
ประสาทขนาดนี้วะมันดังเกินรถมนาชาวบ้านเขาอ่ะเออ
สวัสดี
เดี๋ยวอยู่
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยว
นี่ได้อยู่เดี๋ยวอยู่
นี่เสียงแหบเหมือนกัน
ไอ้สัสผู้ชายเขาตามหาผู้ชาย
สติอะปกติป่ะ
ไป
เสียงดังจริงโจเบาหน่อยจัด
ไม่ก็ได้ยินปกติมีเจ๊
มาแล้วครับ
เจ๊เขาไม่คุยแล้วเจ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะกี้ตะกี้คุยกันว่าไงบ้างอะพอดีผมไม่อยู่ขอโทษที
อ่า
แล้วที่คุยสองคนนั้นไปกระจายข่าวให้ไม่ได้
ก็เขาเขาบอกคร่าวๆแล้วครับ แต่ว่าอยากรู้รายละเอียดที่มันละเอียดจริงๆอะ
รายละเอียดนี่รายละเอียดแบบไหนครับ
อ่า
เรื่องไหนเอ่ย
อะไรกันนะฮะผมผมพอจะรู้แค่ว่าตรงอะไรนะ ตรงข้างล่างตรงตรงข้างล่างที่จกปูนตรงนั้นคือแบบตั้งแต่ ตั้งแต่ด้านนอกมาจากตรงตรงสะพานมันหรือเปล่าหรือว่าตรงไหนบ้าง เอาชัวร์นะคุณ
งั้นพี่แหลมอธิบายใหม่หมดเลยก็ได้
จบปูนนับแต่วันนี้ครับ Thongsuk จะดูแลท่าเรือทั้งหมด จะยึดท่าเรือทั้งหมด ข้ามสะพานตรงซิกแนลกับช้ำไปจะเป็นของ
ที่เจ็ด
Thongsuk ทั้งหมด
ตรงนั้นปะเจ็ดกองตรงนั้นปะใช่ไหม
ทั้งหมดเลยครับ ทั้งเกาะตรงนั้น
หมายถึงว่าสันับตั้งแต่ข้ามสะพานไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคเข้าใจแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งคือรถสีดำที่ผม จะถามสีดำนี่คือยังไงฮะสีหนึ่งสีสองคืออะไรผมงง
ก็คงดำหมดอะไร
ไม่ไม่ดำหมดอะครับไม่ใช้เบสเป็นสีดำครับสีขาวฟ้าอย่างนี้เอ่อดำดำฟ้าอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่เป็นไรผมไม่ติด แค่อันนี้แค่ขอความร่วมมือครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ใช่ไม่ไม่ได้บังคับแต่แค่ว่าอย่างเงี้ยครับผมไม่มีปัญหา แต่ที่ผมขอคือไม่ไม่เป็นดำแบบพวกผมแล้วใส่เหลือบเอา
ไม่เป็นดำ
เอ้า
ใช่
อ๋อหมายถึงไม่ดำทั้งคันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นก็คือก็คือไม่ดำก็คือสีหนึ่งอ่ะสีหลักคือไม่มีดำ
ใช่ครับ
ถูกปะ
เอาง่ายๆคือเขาไม่ให้ใช้ดำล้วนลุงแค่นั้นแหละ
เออเข้าใจ
ใช่ครับ
อืม
เรื่องจุดขายยาก็ Thongsuk ยึดหนึ่งจุด
หนึ่งจุดคือตรงไหนครับ
อ่าไม่สามารถบอกได้ครับเพราะว่าด้วยการสปาวของจุดขายยาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับมันสุ่มครับ
ปกติไม่ขายยาแล้วไม่มีปัญหา
อ่าผมอยากแจ้งให้ทราบๆทั่วๆกันเพราะว่า
อ๋อแล้วแล้วแล้วหมอนขอถามหน่อยได้ไหมอะแหลม
เดี๋ยว ครับ
ทำไมถึงถึงกักท่าเรือไว้อะ
พวกผมอยากได้ปูนนะครับ
อ๋อก็คืออยากได้ปูนตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนไม่เชื่อแล้วไปจกเงี้ย
ก็ตามนั้นเลยครับ
อ๋อโดนแบบก็โดนอย่างที่แต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ถ้าคิดว่าทำได้ก็ก็ทำดูก็ได้ครับ
อ๋ออ๋อไม่เผื่อแบบว่าไม่มีใครอยู่ไงแบบไม่เห็นอย่างเงี้ย จะได้กองปูนไงถามเฉย
อ๋อ ก็แล้วแต่เลยครับอันนั้น แล้วสงสัยสงสัยเรื่องไหนครับ
ผมผมต่อยพี่
รับกัญชาไหมแถม
อะไรนะครับ
รับรับกัญชาไหม
รับกัญชา กัญชงหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันมวนแล้วอ่ะ
มันมวนแล้วเหรอ
อืม
ไม่ไม่แน่ใจเลยอะ
ตอนนี้มีเยอะมากเลยครับ
โอเค
ยังยังไม่รับ
โอเคครับ แล้วก็เรื่องงัดร้านนะครับเอ่อ Thongsuk เอ่อยึดร้านตรงลาดกระบังอะครับเชฟเก่า
ร้านเดียว
ร้านเดียวที่เหลือผม
เชฟเก่าอ๋อ
ใช่ครับ
ขวามือนะ
ใช่ครับผม ที่เหลือ ตามสบายเลยครับอิสระได้เลย
โอเคครับผมอันนี้คือถือว่าพวกผมรับทราบไว้แล้วนะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ติดอะไรตรงไหนไหมครับ
โอ้
โอ้ยเจ๊
อย่าแทงนะ
ทีเดียวตาย
อย่าแทงนะ
ทีเดียวตาย
อย่าแทงนะอย่าเพิ่งนะขอโทษครับโทษมันลั่นมันลั่นมันลั่น มันลั่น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  มันอยู่ใกล้กันโทษครับขอโทษครับ
ครับผม
ไปอ้วนครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ปากฉลาม
อะไรนะ
คุณชื่ออะไร
ให้เสียงเขาตึงจัง
ผู้หญิงใช่ปะ
ใช่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกู ไว้เดี๋ยวกูค่อยเล่าเหตุการณ์ที่กูได้ยินมาให้ฟัง แล้วเดี๋ยวเจอกันกับการกระทำเมื่อกี้เนี่ยกูบอกเลย
อืมผมพอได้ยินมาละคนในแก๊งเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวกูมาถึงที่กูพูดแค่เนี้ย บอสไม่อนุมัติเดี๋ยวกูรู้เอง เรื่องราวที่เกิดจากการทำเมื่อกี้กูมองว่า เกินหน่อยปะ แล้วรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าตัวเลยมั้ง ไม่มาติด safe zone มันเฉาะก่อนเลยเฮียไม่สน
ผมได้กดควักแล้ว อ่ะไปไหนกัน
<laughs> ตอนที่คนพิการซะด้วย ง่วงไง ข่าวที่มึงได้ยินมาการกระทำเมื่อกี้กับเสียงเมื่อกี้ที่คุย
อืม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งว่าเป็นแบบคล้ายๆเสียงพี่อะที่เขาพูดปกติอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ไอ เรื่องเสียงจริงๆเรื่องเสียง
ชนเร็วอะมั้ง
เรื่องเสียงกับเรื่องนั่นแม่งไม่ค่อยติดว่ะแต่ติดตรงที่เขาไปพูดแล้วก็ การกระทำเมื่อกี้เนี่ยที่มันบอกว่าลั่นเนี่ย กูแม่งแอบคิดในใจว่าส่วนตัวเพราะน่าจะเป็นตัวพูดป่ะไอ้อ้วน
ตัวพูดอะไร
ตัวพูดที่คนเราได้ยินมา
ไม่รู้ว่าใครเคยไปชนเขาปะล่ะ
หมีก็บอกมีกูนี่ไงแต่นานมากแล้วแบบ
เมื่อกี้ผมว่ามันตั้งใจถีบพี่แหลมมากไปปะ
เออ
อืม
คือมันมีคนมีคนของเรามาบอกว่ามีคนของเขาอ่ะพูดคนนึงถึงกูบอกว่าไอ้หัวชมพูเธออะ พูดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คาดเดาว่าน่าจะไม่พ้นใคร ลักษณะมันได้มาอยู่แล้วไงว่าเป็นใครอ่ะ
อืม
อืมแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มาถีบกูอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหน้ารถแล้วกัน
อืม
ถูก
ใจเย็นไว้ก่อน กูใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวหลังหลังจากที่พวกกูลาเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน
สักทีเถอะวะ
เมื่อกี้ผมฟังอาวุธเขาเห็นไว้เขาเดินมาเช็คผมก็ถามมาเลยดิ
ไอ้ผู้หญิงเหรอ
ทำไมเออผู้ชายผู้ชายหัวทอง
อ๋อเขาพูดอยู่ว่าอะไรปากหลามปากหลามอ่ะ
อ๋อเออได้ยินอยู่แบบ
เขาถามชื่อผมชื่ออะไรบอกชื่อใหญ่โตทำไม
แล้วว่าไง
พี่ตาก้าก็เดินมาตัดบทมาโหรามใช่ไหม
เอาจริงพี่ชาก้าไม่มีอะไรเลย แกเหมือนแกใช้ชีวิตสุขสบายไป
คือพี่ชาก้าเขาดีนะแต่คนอื่นก็
ใช่ใช่
ฟอร์มตึงเยอะไปนะพี่
มันมันมีสองเหตุการณ์คือที่กูชนกับเขาอะรู้สึกคือชนกับผู้หญิงรอบหนึ่งมั้งแล้วกูขอกล่องซ่อม อีกรอบหนึ่งคือชนผู้ชายที่ใส่ผ้าปิดปากลายกะโหลกอะใส่ผ้าบัฟลายกะโหลกอะ ที่ชอบไปพิชี่อะ นั่นแหละชนอีกรอบหนึ่งแล้วแล้วมันมันไม่ได้ขอโทษมันขับออกไปเลย ก็เลยขับตามมันไปแล้วมันซ่อมรถมันหนีหนีตำรวจอยู่อะมันซ่อมรถก็เลยลงไปพิชี่ก็ถามว่าเอาอะไรบอกว่าเอากล่องซ่อมแล้วกัน แค่นั้นมีแค่นั้น ปกติไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้ว แล้วคำพูดเมื่อกี้มันเหมือนมันจะรอจังหวะที่พวกเราไม่อยู่แล้วมันจะเข้าปูนอยู่นะ สงสัยต้องหากะเพิ่มอ่ะคนดูแล เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจ็บหมดแล้วมั้ง
โดนโดน
หลายรอบแล้วนะ
ทั้งไอ้อ้วนทั้งมึงเลยเนี่ย
สองรอบ
แสบอยู่นะตัวนะ
อืมอาจจะต้องหาคนดูเพิ่ม
อีโปมันดีดิวางนิ้วมันก็ไปเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโตกับอ้วนพอจะมีคนกะเช้าอ่ะที่แบบรู้จักอยู่อะกะเช้าเช้า
ผมว่านะไม่ต้องอะไรหรอกพี่ปล่อยให้มันไปถ้ามันถ้ามันเอาตอนเผลอ
เจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นดีกว่าไม่ต้องไป
แค่ใส่ต้องไปจับมันหรอก
ไม่ไม่เราจะหาคนมาดูแลตรงนั้นเพื่อเราได้เองด้วย
ต้องโยนให้พวกไอ้โจซูบี้อ่ะ
อืมพี่โจอะได้นะตอนเช้า
เหรอ
ซูบี้เช้ากูเจอตลอดอะ
เช้าตู่เหรอ
โอ้แปดเก้าโมงก็ยังดีดอยู่เลยขายยาจุดห้าคนเดียว
เฮีย
พี่ลีออนก็อยู่นะตอนเช้าอะ
เดือดไป
โอเค ประมาณนี้แหละ มีเท่านี้แหละ
อีอยาก
ไม่ก็นี่ไงแล้วแล้วถ้าผมออกแก๊งแล้วอ่ะ
ออกแก๊งแล้ว
ถ้าผมไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะผมไปทำทำของผมคนเดียวอ่ะได้ปะ
ถ้าออกแก๊งไปทำมันก็ไปเข้ากฎประเทศ
เข้ากฎประเทศ
กฎหมาย ว่าไป
อ่า แล้วถ้าผมหนีกฎหมายได้ก็คือจบปะใช่ไหม
อันนั้นเป็นเรื่องของทางตำรวจแล้ว
โอเคเยี่ยม
กูถามจริงลุงกูจะทีเหรียญออกมาวันเนี้ยนะ
โอเคขอบคุณมากครับสภาขอบคุณมาก
แล้วผม
ครับ
ถ้าถ้าถ้าผมออกแล้วผมเข้าเข้าแก๊งเดิมได้ปะ
มันจะมี cooldown อยู่
เท่าไหร่คะพี่
cooldown เท่าไหร่นะรอนเจ็ดวันปะ
โอ้สบายมากกว่านั้นก็ได้
โอ้งั้นตีกูตีออกด้วย
ทำอะไรอะบอล
หนึ่งเดือนครับถ้าเป็นพี่สมอง
จะไปปั่นประสาท Thongsuk อ้าวจะเป็นหนึ่งเดือนเหรอ ถ้าเป็นนี่
เฮ้ย
ใช่ครับถ้าเป็นพี่สมรคนเดียวก็คือ
โอเค เจ๊ออกเลยหนึ่งเดือน
แต่ว่า
ช่ำ
ถ้าเป็นคุณลุงจะเป็นหนึ่งปีครับ
อ่าโทษทีๆโอ้โห
กรรม
กลับเข้ามาในแก๊งใหม่
โอเคกลับประเทศก็ได้ทั้งนั้นนะ
กลับมาได้แล้ว
เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวหนูเช็คให้ก่อนนะพี่หมอว่าแบบเจ็ดวัน
เออเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันคือเจ็ดวันนะ cooldown
อืมเพราะเราเป็นแก๊งแล้วเนาะ
แล้วไปมีเรื่องมีราวอะไรกันเลย
ถ้าเราไปปั่น อ๋อ มัน
อยากรู้เลย
เขาอืมมันไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรขนาดนั้นหรอกผมว่าแค่เตรียมไว้ว่าถ้าถ้าเขาจะทำนะ
ใช่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งโดนเขาแทง
อ๋อ
เขาเอาเปรียบเอา
ได้เหรอ
เอาเปรียบแล้วผมไม่ยอม
เออ
เขาเดินมาคุยเหมือนประเทศนี้ของกูอะมีอะไรปะเงี้ย
อ๋อ
นึก feel ออกปะประเทศเนี้ยของกูอะ
อืมอืมอืม
อืม อย่ามาใช้สีรถกู อย่ามาจกที่ของกู
เออ
มาขายจุดยากูอย่ามางัดร้านจุดยากู
อย่างเงี้ยคือเขาคุมทุกที่เลยอ่ะ
อ๋ออ้าวตอนนี้ก็
อ๋อ
แก๊งก็ต้องแก้ปัญหากันแล้ว
ใช่ เพราะถ้าแก๊งก็ยังไม่พร้อมมาลุงนั่นแหละปะ
ครับก็ประมาณเมื่อออกจากแก๊งติด cooldown เจ็ดวันครับ
อ๋อ
ปล่อยชิว
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
มีอาวุธเหรอเราครับหมอ
แล้ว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 จะตีเหรียญเข้าใหม่โอ้ยเปลืองเหรียญน่าดูนะ ตีเหรียญเข้า
ตีแตกตีแตกอยู่แล้วเราอะฮะ
ขอบคุณนะครับคุณสภาทุกท่านขอบคุณ
ครับครับ
ไว้เจอกันครับคุณลุง เอ้ย
ครับ
พี่
เออ กับสภาด้วยดีไหมเนี่ยเอ้ยล้อเล่นนะครับ
โอ้ย ครูครูหนูอ่ะ
ดาดาดาโดนดาบดา